สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้ Tukta ก็สิมาเฮ็ดอาหารเช้า breakfast ให้ลูกกินอีกเนาะค่ะ ลูกก็ขอมาอีกว่าอยากกิน sausage กับข้าวเหนียวพะนะ <laughs> เพิ่นบ่อยากกินกับไข่ทอดเด้ค่ะ เพิ่นว่าอยากกินกับข้าวเหนียว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็สิมาทำการแกะ sausage หรือว่าไส้กรอกกันเลยนะคะ แกะแล้วเราก็จะไปล้างนะคะ ล้างแล้วก็ซับให้เขาแบบว่าแห้งนะคะ เราค่อยเอาลงมาทอดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta สิเอาไปล้างเนาะค่ะ อยู่ประมาณที่ 4 เหรียญนะคะ ประมาณ 4 เหรียญกว่าๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็สิทำการตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟบ่ต้องเปิดแรงเด้อค่ะ เปิดพอประมาณ เปิดปานกลางเนาะค่ะ ตอนนี้กระทะ Tukta ก็เริ่มร้อนแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็สิเอาน้ำมันใส่นะคะ ใส่นิดเดียวเด้อค่ะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta สิเอาน้ำมันใส่ โอเคค่ะ แค่นี้พอเนาะค่ะ หลังจากนั้น Tukta จะทำการเอาไส้กรอกลงนะคะ แล้วก็ทอดให้หมดเลยนะคะ เพื่อพ่อบ้านกลับมาจากทำงาน พ่อบ้านก็สิได้กินนำเนาะค่ะ ลูกสาวก็มักกินเด้อค่ะนะคะ โอเค นี่นะคะ ชีวิตแม่บ้านอยู่ต่างแดนนะคะ ก็บ่มีผู้ใดมาซอยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้อค่ะ เฮ็ดเองซุอย่าง ฮ้ายกว่าคุณแจ๋วอีกล่ะค่ะ ขัดห้องซอกห้องส้วม ก็แม่นแม่บ้านนี่ล่ะค่ะ คันบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮาเนาะค่ะ บ่มีเงินจ้างแม่บ้านเนาะ <laughs> บ่มีเงินจ้างคนอื่นมาเฮ็ดให้ เดี๋ยว Tukta ก็สิจับไส้กรอกนำนะคะ หรือว่า sausage นะคะ อันนี้ Tukta ซื้อมานี่เป็นไซส์น้อยเด้อค่ะ ไซส์น่ารักน่ารัก เขาก็มีไซส์ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยเขามักกินอีหยังแบบน่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ ไส้กรอกของเราก็คือการสุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็สิมาเฮ็ด scrambled eggs หรือว่าทอดไข่นะคะ เนี่ยเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไข่ออกมานะคะ โอเค เดี๋ยว Tukta จะทำการแกะไข่ปอกไข่นะคะ หมายถึงว่าตีไข่ก่อนนะคะ โอเคเนาะค่ะ การตีไข่ Tukta ตีไข่ Tukta ก็สิใส่ตัวซอยอีกคือเก่าล่ะค่ะ บางคนจะใส่เกลือหรือซอสเข้าไปก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่า Tukta จะใส่ชีสค่ะ ชีสเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วน้อยหนึ่งเนาะ โอ้ย อ้าว โอเคนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็สิใส่เนยลงไปเลยเนาะค่ะ เนยให้เขาละลายเนาะค่ะ ใส่แทนน้ำมันก็ได้เด้อค่ะ ถ้าสำหรับคนที่บ่ชอบน้ำมันนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเราคิดว่ากระทะกำลังเริ่มร้อนแล้วนะคะ เนยก็คือละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเอาไข่ลงเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวหลังจากนั้น Tukta ก็จะพอใกล้สุก Tukta ก็จะชีสลงนะคะ เนี่ยนะคะ Tukta ก็จะใช้ชีสที่เขาหั่นเป็นฝอยนะคะ ง่ายดีนะคะ เราก็จะเอาโรยลงเลยค่ะ โอเคนะคะ ไข่ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยว Tukta ก็จะชีสโรยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่นี่เขาไม่ให้ไข่เป็นแผ่นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้เป็นแผ่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า Tukta ทำเป็นแบบว่า egg roll with the cheese นะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำเป็น roll นะคะ ถ้าเราทำเป็นไข่ม้วนๆกับชีส เราค่อยทำเป็นไข่เป็นแผ่นเป็นม้วนนะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ใช้ไข่ 5 ใบเองนะคะ กระทะจะใหญ่กว่าไข่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะใส่ชีสโรยเพิ่มไปอีกนะคะ เนื่องด้วยลูกชอบกินชีสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะทำการปิดไฟก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องให้เขาสุกจนแห้งนะคะ ให้สุกพอดีคือแบบนุ่มๆ บางคนจะใส่นมหรือว่าใส่ conditioner ลงไปก็ได้นะคะ คล้ายๆกับนมปรุงอาหารนะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะมาทำอาหารเที่ยงให้ลูกห่อไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือขนมปังนะคะ เดี๋ยวจะทำแซนด์วิช peanut ให้ลูกนะคะ แจมกับ peanut แต่ลูกชายเขาจะ Tukta จะทำแฮมให้เขา เพราะว่าเพื่อนที่ห้องเรียนของลูกชาย Tukta นะคะ คือเขา allergic กับถั่วนะคะ เราก็จะไม่ทำอาหารที่มีถั่วไปให้ลูกชาย เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมีอาการแพ้นะคะ อันนี้ peanut กับแจมของลูกสาวนะคะ เนี่ยค่ะ peanut jam sandwich ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำแฮมของลูกชายต่อเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นถั่วที่เขาบดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่เอามาทากับขนมปัง นี่เลยนะคะ เราก็ใช้มายองเนสนะคะ ลงไปทากับขนมปังนี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่แฮมใส่ผักเข้าไปนะคะ แล้วก็จะใส่ชีส นี่ก็คือชีสแผ่นนะคะ ใส่เข้าไป 2 แผ่นเลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว Tukta จะมาทำการตัดครึ่งให้ลูกนะคะ <laughs> แขวห่าง ลูกชายข่อยกิน อัน
I ate them.
Sausage with ข้าวเหนียวนะคะ ลูกไทยครึ่งฝรั่งก็ต้องข้าวเหนียว
No! And M2, I got this at M2.
Oh, you got a toy.
And then they give me a toothbrush for me and Christiana.
โอเค โอเคลูก <laughs> มันเพิ่งจบข้าวเหนียว ข้าวเหนียว say ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
Rice with sausage.
อือฮึ